ไม่ทำงานก่อนเดี๋ยวกูลืม
ครับตอนนี้เราอยู่ร้านป๋องแล้วนะครับ <laughs> ทักทายกล้องหน่อยดิ
เฮ้ แป๊บนึง
ร้านอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ กาญจนบุรี บอกเลยนะ กาญจนบุรีอำเภอท่ามะกาตำบลท่ามะกา 20/4 หมู่ 10
<laughs>
กูบอกหมดแล้ว
อันนี้เป็นห้องครัวนะครับ
อะไรนะ
อันนี้คุณแม่ป๋องพี่สาว
นี่มีฝนเทียมด้วย
มีฝนเทียมด้วยครับ
ไงล่ะ
โอ้สุดยอดจริง
แก้ร้อนแก้ร้อน
อันนี้เป็นหน่วยคิดเลข
อันนี้คือน้อง
<laughs> น้องๆครับ
น้องไม่แพ้โอ้ยลงมา เป็นไรเปล่า ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ไฮ
ไม่ใช่นี้ กินเอง
<laughs> กูเองพ่อเองคู่เอง
ปลูกเองเพาะเองเพาะเองกินเอง
อีเอง อ๋อเนี่ยครับ บรรยากาศร้าน เป็นไม้ทั้งหลัง ตักทานได้เลยนะครับ โอ้ร้านน่ารักมาก นี่นะครับงานศิลปะป๋องที่ล่ำลือ ขายด้วยครับ paper craft ตัวละ25โอ้นี่แบบกึ่งสำเร็จรูป
คุณโอกับคุณตั้ม พระเอกนางเอกไม่ใช่พวกคุณอีกต่อไป เล่าต่อก็ไม่ได้ ก็ยังไม่รู้ อ่ะงั้นเอามานั่ง อยู่กับเราด้วยกันเพราะถ้าไม่ มันจะเสียได้ยังไง เล่นผิดอีกว่าเป็นโนไทย เล่นกัน
อ๋อมุมนี้ชิลมากครับ
อ่ะหวาน ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
กินไม่ได้นะ เผ็ดมาก
โกหก
จริง
เห็นไหมอ๋อ
ได้แล้วครับอันนี้อะไรครับ
อะไร อะไรวะ
え、これパッタイじゃないの？
ยำก๋วย
ก๋วยเตี๋ยวยำตะไคร้
โอ้น่ากินมาก
เผ็ดมาก
อากาศร่มเย็นมากครับ
でもこれ食べたい。これの辛くないバージョン。私このすり身大好きなの。
อยู่ติดถนนแสงชูโต นี่ครับหน้าร้าน ชื่อร้านสวัสดีค่ะ ผัดไทยเสาร์อาทิตย์ ทั้งวันอื่นไม่ขายเนี่ย
เออว่ะผัดไทยเสาร์อาทิตย์
นี่ครับวัตถุดิบของเรา คัดสรรอย่างดีเพื่อคุณ คั่วเองปลูกเอง เปิด
ไอ้นี่เลย แฟนเพจเลยแฟนเพจ
แฟนเพจ ขอบคุณครับ